สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะ วันนี้เนี่ยผมมาเล่นเอาชีวิตรอดจากภัยพิบัตินะครับ โดยที่ผมจะนำเอกลักษณ์จากช่องเก่าของผมนะครับ ก็คือการไม่ตัดนะครับ แล้วก็เล่นจนกว่าจะถึง 8 นาทีแล้วก็บอกว่าพอนะครับ ไอ้เหี้ยโอเค ตอนนี้ผมก็กลับมาเกิดใหม่แล้ว เพราะเมื่อกี้มีพวกแฮกเกอร์มาชนผมนะครับ อุ้ยอุ้ยเซิร์ฟนี้แฮกเกอร์เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องระวังกันหน่อย ฮา นาอาแฮกเกอร์ อา พิมพ์ฮ่าฮ่าอาแฮกเกอร์ฮ่าฮ่า โอเค งั้นก็ report me เอ้ย ถ้าไม่ติดว่าถ่ายคลิปอยู่นี่จะ report เลยนะ ไม่ว่างอ่ะ ไม่ว่าง report อ่ะ เออ ไม่ว่าง report ตอนนี้ รอหาแฮกเกอร์คนอื่นดีกว่า yes yes รถไฟ ผมชอบรถไฟมากๆ ผมชอบรถไฟมากๆ ผมอยากขับรถไฟ I am คนขับรถไฟ my boy เฮ้ย เออ ตกรางไปซะ เออ อู้ ตกรางไปเลย เออ ไม่ต้องขับ ไปเลย ตกรางไปซะ มาดูกันนะครับว่า เฮ้ย โอ้ มาดูกันนะครับว่า ผมจะรอดหรือไม่ รอดหรือร่วงนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย โยโยโย ใครก็ได้มานั่งหน่อย มานั่ง นั่ง ผมเกลียดเขา มันดีดผมอะ จะดีดหาแม่ ก็น่าจะหมุนอยู่อย่างเงี้ยนะ จนจบรอบ เออ หมุน หมุนจนจบรอบเลย อ่ะ จะได้รอด ผมอยากรอด แต่บางช่วงผมอาจจะตัดออกไปนะ เพราะว่ามันน่าเบื่อเกินนะครับ อย่างเช่นช็อตนี้ผมอาจจะไปเพิ่มความเร็วนะครับ โอเค เพิ่มต่อเลย ตายนะครับ ตายอยู่ดี โอ้ย รอดกันแค่สองคนเนี่ย มันตายกันหมดเลย แฮกเกอร์มันเล่นหมดทุกคนเลยนะครับ ระวัง โรบอกอีกรอตัวนี้นะครับ คนนี้นะครับ แฮกเกอร์ ผมจะไล่ประจาน เอ้ย อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ นี่ไง มาละ มาละ เนี่ย <laughs> มันไปไล่ปั่นคนในบ้านนะครับ มีคนหนึ่งตามผมมานะครับ โอเค ผมหนีออกนอกบ้านมานั่งในสระนะครับ อุ้ย แล้วยังตามมา ยังตามมา ไม่ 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 no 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 please no please I'm sorry no please no no I'm sorry I'm so sorry bro โอเค ไปแล้วนะครับ ไม่รู้ผมทำอะไรผิดต้อง sorry นะครับ ว้าว ดาวตก ว้าว มองฟ้ามองแฮกเกอร์ โอ้โห ทั้งสองเลย โอเคนะครับ ก็ไม่ต้องสนใจนะครับ เพราะแฮกเกอร์น่าจะไปปั่นคนในบ้านแล้วผมหลบเก่งเกิน นะ อุกกาบาตตกไปมานะครับ ก็ช่างมันนะ โอ้โห โอ้ย ในบ้าน แฮกเกอร์ตุย แฮกเกอร์ตายแล้วนะ ผมเห็นชื่อกระเด็นออก โอเค นั่งชิลแล้วอะ น่าจะงานง่าย ไม่ง่ายครับ ไม่ง่าย มันเหวี่ยงอุกกาบาตด้วยอะ เฮ้ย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  ผมยอมแล้ว เฮ้ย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  <laughs> มันมีคนเป็นแฮกเกอร์อะ งั้นก็นั่งชิลดีกว่านะ เออ มันน่าจะไปปั่นคนด้านบนแล้วนะ แล้วมันไม่รู้ว่าผมอยู่ที่นี่ You can't see me นะครับ You can't see me แล้วมันเห็น มันเห็นเราหรือเปล่า มันไปปั่นคนด้านบนอยู่ ด้านบนอยู่นะครับ มันไม่จำทุกคนในเซิร์ฟแน่ No please not again not again ทั้งดาวตกทั้งเองเนี่ย Not again I'm sorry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  กูยอมแล้ว bro กูยอมแล้ว ว้าว กูรอด ผมรอด ผมรอดมาดีเลย ผมรอดมาดีเลย มาที่สถานีอะไร สถานีโกรธ Angry อ๋อ ไอเด็กชิ วันนี้ไม่ต้องทำอะไรกันแล้วครับ แฮกเกอร์ป่วน โอเคนะครับ เออ ตกลงไปเลย เออ โอ้โห มันจะมาปั่น